หลายคนยังไม่รู้นะครับผมว่าน้องปอมที่ฟาร์มเนี่ยมีสีอะไรบ้างมาเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังครับ สีแรกนะครับผมก็คือสีส้มเป็นสียอดนิยมของสายพันธุ์ปอมอยู่แล้วนะครับผมก็จะเป็นสีที่ใครๆเขาก็เห็นกันบ่อยครั้ง ซึ่งที่ฟาร์มนะครับผมเราพยายามที่จะ breed น้องให้ออกมาสวยที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยทั้งพ่อทั้งแม่คัดสรรมาอย่างดีเลยสำหรับน้องสีส้มแบบนี้สายเลือดจะดีสายเลือดจะนิ่งมาก สีต่อมานะครับผมเป็นสีขาวก็หลายคนก็ชอบสีนี้เหมือนกันนะครับผมเป็นสีที่แบบโอ้ดูสะอาดสะอ้านดูสีขาวใช่ไหมของที่ฟาร์มเราก็มีพ่อแม่ที่นำเข้าจากเกาหลีด้วยครับสีต่อมาคือสี black tan นะครับผมเป็นสียอดนิยมมากๆเพราะอะไรความที่เป็น black tan นะครับผมมี marking มีสีทองมีที่ขามีที่อกอะไรแบบนี้มันทำให้ดูหรูหรามันทำให้ดูเท่อะไรประมาณนี้คนก็เลยชอบกันมากเลยสีนี้ ต่อมาก็จะเป็นสีดำนะครับผมสีดำแบบดำล้วนเลยทั้งตัวนะครับก็จะเป็นสีที่หายากพอสมควรเหมือนกันที่จะออกมาดำขนาดนั้น นะ <laughs> ครับต่อไปก็เป็นสีครีมนะครับสีครีมก็เป็นสีที่ยอดนิยมเหมือนกันใครๆก็แบบชอบนะผมมันออกครีมครีมนวลๆน่ารักดี ต่อไปก็เป็นสีช็อกโกแลตล้วนเลยนะครับผมสีช็อกโกแลตล้วนหรือว่าสีโกโก้โอวัลตินอะไรพวกเนี้ยนะครับออกมันสีน้ำตาล อันนี้ก็จะสวยไปอีกแบบนึงเท่ด้วย สีต่อไปเป็นสีพวกเกี่ยวกับปาร์ตี้อะไรแบบนี้ที่ตระกูลแบบปาร์ตี้ส้มขาวอะไรเงี้ยช็อกขาวอะไรเงี้ยมันจะออกแบบปาร์ตี้ปาร์ตี้หน่อยนะครับอีกสีหนึ่งที่คนชอบมากๆเลยครับผมก็คือสี tricolor ที่จะมีสีขาวกับสีดำปนอยู่ด้วยกันคล้ายๆลายวัว เด็กยังไงโตมาเป็นอย่างนั้นเลยนะครับผมมันจะอยู่จุดตำแหน่งของมันตั้งแต่เด็กจนโตครับสำหรับสีที่มันหาได้ทั่วไปเนี่ยบอกไปแล้วลองมาฟังสีหายากกันบ้างว่ามีสีอะไรที่มันหายากบ้าง เช่น สีแรกเลยก็คือสี chocolate and tan คล้ายๆ black tan นั่นแหละแต่เปลี่ยนเป็นสีโกโก้สีช็อกโกแลตสีโอวัลตินแทน ต่อมานะครับผมเป็นสีส้ม sable นะครับผมส้มคล้ายๆแบบนี้นะครับผมแต่จะมีความติดดำปนเข้าไปนะครับผมเราเรียกส้ม sable อีกสีหนึ่งที่ยอดนิยมไม่แพ้กันเลยและหายากด้วยนะครับผม blue merle and tan แบบนี้นะครับผมเนี่ยจะคล้ายๆลายหินอ่อนอย่างที่บอก คือจะสีเนี่ยคือจะสลับกันสวยมากๆเลยครับแบบนี้จริงๆ สีน้องปอมมีเยอะกว่านี้อีกนะครับกว่า 20 สีเลย ถ้าใครอยากให้ผมทำคอนเทนต์แบบไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ